พี่น้องผู้ร่วมชะตากรรมที่เคารพรักทุกท่าน Facebook Live ประจำวันพุธที่ 14 กันยายน 2559 ในวันนี้ผมจะพูดใน 3 หัวข้อ หัวข้อแรกครับเอาให้จริงกับทุกฝ่ายกฎหมาย7ชั่วโคตรหรือ7โคตรชั่ว คือพรบว่าด้วยการขัดระหว่างผลประโยชน์ส่วนตัว กับประโยชน์ส่วนรวม หัวข้อที่2ยกเลิกคดีศาลทหารไปศาลพลเรือน เพื่อความยุติธรรมหรือปาหี่ หัวข้อที่3ครับจับตาผู้ตรวจการแผ่นดินปปช.เกมเซตซีโร่กกต.ประเด็นเนี่ยนะครับว่าด้วยพระราชบัญญัติ การขัดระหว่างผลประโยชน์ส่วนตัวกับส่วนรวม ที่เรียกว่ากฎหมาย7ชั่วโคตรเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกา ก็บอกว่าเสร็จแล้วเหลือปรับกันอีกเล็กน้อย จนกระทั่งนี้นะครับมีการพยายามยกตัวอย่างของรองนายกเนี่ยนะครับ เช่นการใช้ไฟหลวงชาร์จแบตเตอรี่ห้ามใช้ซองตราครุฑใส่เงินทำบุญ ซึ่งก็เป็นเรื่องเล็กมาก แต่เรื่องใหญ่ๆครับ ผมว่าถึงไหนถึงไหน นายกรัฐมนตรี นะครับลงทุนเปิดไฟไล่โกงกรรมสนองโกงกันแล้ว แต่ว่าเรื่องเข้าข่ายนี่นะครับ การขัดระหว่างประโยชน์ส่วนตัวกับประโยชน์ส่วนรวมนั้น ผมว่าพลเอกประยุทธ์ควรจะสร้างแบบอย่างที่สำคัญ คือกรณีบ้านนะครับของผู้บัญชาการทหารบก ซึ่งกลายเป็นประเพณีปฏิบัติกันไปแล้ว ว่าผู้บัญชาการทหารบกนี่นะครับ ใครดำรงตำแหน่งก็จะมีบ้าน ตั้งอยู่ในค่ายทหาร โดยการใช้งบประมาณแผ่นดินในการก่อสร้าง และก็อยู่กลายเป็นมรดกของตัวบุคคลนั้นไป ผมเองเห็นว่า ถึงไหนเนี่ยนะครับ ที่จะออกกฎหมาย7ชั่วโคตรกันแล้วเนี่ย และก็ยกตัวอย่างแม้กระทั่งการชาร์จแบตเตอรี่ไฟหลวงเนี่ยนะครับเข้าโทรศัพท์มือถือเนี่ย หรือเอาซองตราครุฑที่อยู่ในที่ทำงานเนี่ยนะครับไปใส่ทำบุญ ก็กลายเป็นปัญหาแล้ว แต่วันนี้ครับ เพื่อให้เกิดการยอมรับ และการนับถือซึ่งกันและกัน พลเอกประยุทธ์สามารถทำได้คนเดียวครับ คือการคุยกับบรรดาพี่ๆของท่าน อดีตผู้บัญชาการทหารบกทั้งหลาย ว่าต่อไปนี้ครับ เอาล่ะครับตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบก จะมีบ้าน อยู่ในค่ายทหารไม่เป็นไรครับ แต่ทันทีที่เกษียณอายุ ก็ต้องออกจากบ้าน นะครับในค่ายทหาร ไปอยู่บ้านของตัวเอง ไม่ใช่เกษียณอายุราชการแล้วก็ยังอยู่บ้านหลังนั้นกันต่อ มันกลายกันไปว่า ขณะที่เป็นผู้บัญชาการฐานบกเนี่ย ใครต้องการจะมีบ้าน นะครับก่อนครบอายุ60ปีและได้อยู่หลังจากนั้น มีทหารเวรยามนะครับหน่วยงานต่างๆมีทหารรับใช้ และก็ใช้งบประมาณของหลวงทั้งหมดนั้น ผมว่าเป็นแบบอย่างที่เป็นปัญหา เพื่อให้มีการสอดคล้องเนี่ยนะครับกับพระราชบัญญัติว่าด้วยการขัดระหว่างผลประโยชน์ส่วนตัวกับประโยชน์ส่วนรวมนั้น เรื่องนี้ความจริงก็เป็นเรื่องใหญ่มากมีการพูดมีการวิพากษ์วิจารณ์กัน แต่ว่าไม่มีใครกล้าที่จะหยิบยกขึ้นมาพูด ผมเองก็เห็นว่านายกรัฐมนตรีหัวหน้าคสช.เนี่ย ท่านควรเนี่ยนะครับคุยกันแบบมัทุรสวาจา คนเหล่านั้นเป็นรุ่นพี่ของท่าน และท่านเองเนี่ยนะครับก็สร้างเป็นแบบอย่างที่ชัดเจน และก็เตือนทุกผู้บัญชาการฐานบกต่อไปนี้นั้น นะครับควรที่จะเตรียมบ้านของตัวเองกันเอาไว้ เพราะเนี่ยนะครับในอนาคต ท่านลองคิดดูว่า ถ้ายังรักษาประเพณีเนี่ยนะครับเหล่านี้กันอยู่นั้น ว่าใครเป็นผู้บัญชาการฐานบกขณะดำรงตำแหน่งให้สร้างบ้าน ในค่ายทหารหลังจากนั้นอยู่ไปตลอดชีวิตมรดกตกชั่วลูกชั่วหลานนั้น ถ้าผู้บัญชาการฐานเรือ ผู้บัญชาการฐานอากาศคิดอย่างนี้กันบ้าง ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ อธิบดีหน่วยงานต่างๆยึดหลักนี้นะครับแนวทางของกองทัพบก ว่าใครขึ้นตำแหน่งสูงสุดของในแต่ละหน่วยงาน ต้องมีบ้านโดยการใช้งบประมาณของแผ่นดิน สร้างไว้ในหน่วยงาน แล้วก็อยู่กันต่อชั่วลูกชั่วหลาน ผมว่ามันไม่ยุติธรรมกับแผ่นดิน เพราะถึงขนาดนี้นะครับแค่เอาโทรศัพท์ชาร์จแบต จากไฟหลวงเนี่ยนะครับก็เข้าข่าย กฎหมาย7ชั่วโคตรหรือว่า7โคตรชั่วแล้ว หรือแม้กระทั่งเอาซองที่มีกราครุฑที่ทำงาน นะครับใส่ทำบุญไม่ว่ากฐินผ้าป่า ก็กลายเป็นเรื่องที่ถูกหยิบยกวิพากษ์วิจารณ์ ว่าเข้าข่ายกฎหมาย7ชั่วโคตรกันแล้ว เพราะฉะนั้นครับ ยังมีเรื่องอื่นกันอีกมาก ที่เป็นเรื่องผลประโยชน์ขัดกันระหว่างส่วนตัวกับส่วนรวมของประเทศชาติบ้านเมือง ดังนั้นครับเมื่อกฎหมายฉบับนี้ออกมานั้น แน่นอนที่สุดผมไม่ต้องการว่าการดำเนินการนั้นก็เป็นเรื่องเฉพาะนะครับฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด หรือปลาซิวปลาสร้อย แต่ปลากระโห้ทั้งหลายเนี่ยนะครับควรจะสร้างแบบอย่างให้เกิดขึ้นในแผ่นดิน คำถามก็คือว่า ท่านกล้าที่จะขัดใจ นะครับกับอดีตผู้บัญชาการเหล่าทัพหรือไม่ อดีตผู้บัญชาการฐานบกหรือไม่ หรือจะขัดใจเนี่ยนะครับกับบรรดาน้องๆของท่านหรือไม่ เพราะเรื่องนี้ครับ พลเอกประยุทธ์มีโอกาสสร้างบรรทัดฐานที่ดีให้กับบ้านเมือง และผมเองก็เชื่อนะครับว่า บรรดาผู้บัญชาการฐานบกในอดีต และในอนาคตนั้นเขามีปัญญาที่จะสร้างบ้านด้วยตัวเอง และก็ไม่มีธนาคารไหนครับโดยเฉพาะธนาคารทหารไทย ถ้าไม่มีตังไปกู้ธนาคารเหล่านี้สร้างบ้านเนี่ยนะครับ ไม่มีใครกล้าปฏิเสธผู้บัญชาการฐานบกกู้เงินสร้างบ้านหรอก นะครับเพราะฉะนั้นครับ หลักใหญ่ใจความที่สำคัญที่สุดนั้น ต้องเริ่มต้นจากตัวเอง เริ่มต้นเนี่ยนะครับในหมู่ของตัวเอง เพื่อจะเป็นมาตรฐานให้กับคนไทยทั้งชาติเขาได้เห็นว่านายกรัฐมนตรีคนนี้ แม้ว่าไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง แต่ว่าในขณะที่อยู่ในตำแหน่งได้สร้างคุณูปการอย่างหนึ่งชัดเจน คือเอาบรรดาผู้บัญชาการฐานบกในอดีตนี่นะครับที่มีบ้านอยู่ใน ค่ายทหารนั้นนะครับไปร้องขอให้เขาออกจากค่าย นะครับและสร้างแบบอย่างว่าต่อไปนี้ เกษียณอายุแล้วจะต้องมีบ้านอยู่ข้างนอก นะครับรวมกระทั่งความเป็นตัวท่านเนี่ยนะครับสามารถอำนวยความสะดวกได้ ถ้าอดีตผู้บัญชาการฐานบกคนใดไม่มีบ้านข้างนอก นะครับผมเชื่อว่ากลไกของรัฐเนี่ยนะครับที่สามารถ แนะนำให้การกู้ธนาคารไปสร้าง และเพื่อที่จะมีการยืดหยุ่นเช่น ให้ระยะเวลา1 ปีหลังจากกฎหมายนี้ประกาศนะครับเพื่อให้เตรียมตัวสร้างบ้านใหม่กันได้ทัน ผมไม่ต้องการหักด้ามพร้าด้วยเข่าจนกระทั่งเนี่ยนะครับจะต้องทันทีทันใด แต่ว่าถ้าท่านเริ่มแบบนี้ครับ ผมเชื่อว่าประชาชนคนไทยเขาจะปรบมือให้กับท่าน ผมไม่ได้มีเรื่องนี้นะครับลุกขึ้นมาชี้หน้าด่ากันเป็นวันๆแต่เพียงแต่ว่าเมื่อท่านต้องการจะเริ่มกฎหมายนี้ มีศาลปราบปรามการทุจริต ท่านลงทุนเนี่ยนะครับ ไปออกงานอีเวนต์ กำสนองโกง เปิดไฟไล่โกง ทั้งที่เราก็ทักท้วงเราประธานเครือข่ายต่อต้านคอร์รัปชัน มีปัญหาในเรื่องคดีที่เกี่ยวข้องกับการสำแดงเท็จสินค้า ชิ้นส่วนโตโยต้าพีอุดเข้ามาในราชอาณาจักรไทย ทำให้ประเทศไทยเสียหายกว่าหมื่นล้านบาท แต่ปรากฏว่าเนี่ยนะครับเมื่อเป็นประธานเครือข่ายต่อต้านคอร์รัปชัน เรื่องราวที่เข้าข่ายคอร์รัปชันอันนี้ มันก็ลบเลือนหายไป นะครับมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น เรื่องที่สองครับ การยกเลิกคดีจากศาลทหารไปศาลพลเรือนเพื่อความยุติธรรมหรือปาหี รองนายกวิษณุเนี่ยนะครับก็ชัดเจนว่า มีคดีค้างอยู่ในศาลทหารกว่า500เรื่อง และโฆษกศาลยุติธรรมก็ออกมาระบุชัด ว่าเฉพาะคดีหลัง12กันยายน ซึ่งยังไม่มีคดีไหนเลยเนี่ย นะครับการ ให้ยกเลิกการขึ้นศาลทหารไปขึ้นศาลพลเรือนนั้น ยังไม่มีแม้แต่เพียงคดีเดียว ปัญหาของประเทศมันอยู่ที่คดีเก่า นะครับซึ่งตลอดระยะเวลา ที่ผ่านมามากมายนั้นท่านก็คงจะทราบว่าการเอาตัวผู้ต้องหาในแต่ละคดีนั้น พาเข้าไปอยู่ในค่ายทหาร7วัน ท่านก็รู้ว่าเวลา7วันทำอะไรกันบ้าง หลังจากนั้นจึงส่งตัวให้ตำรวจตำรวจส่งให้อัยการส่งศาลทหาร เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับกระบวนการต่างๆมันไม่เป็นหลักคุณธรรมสากลมาตั้งแต่ต้น หลายคดีเนี่ยนะครับที่เกี่ยวข้องกับคำสั่งของท่าน ความจริงเนี่ยนะครับท่านควรที่จะแสดง นะครับความเป็นผู้นำที่มีความใจกว้าง เพราะหลายเรื่องราวในการตั้งข้อกล่าวหานั้น เป็นข้อกล่าวหาที่มีลักษณะ นะครับของการลุแก่อำนาจ อย่างสิ้นเชิง แต่ทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับ ผมไม่ได้ไปร้องขอว่าท่านควรจะทำอย่างไร แต่ผมให้ท่านได้ดูนะครับอดีตนายกรัฐมนตรีพลเอกเกรียงศักดิ์จมานันท์ พลเอกเปรมติลสูรานนท์ พลเอกชวลิตยงใจยุทธ ที่มีจิตใจกว้างขวาง เมื่อยามที่มีอำนาจไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนก็ตาม นะครับเมื่อนึกถึงความใจกว้าง ในการแก้ไขปัญหาชาติ แน่นอนที่สุดนี่นะครับ3คนนี้ก็จะได้รับการยกย่องเสมอ แต่มาในวันนี้นั้นเนี่ยนะครับ ท่านก็รู้กำหนดการของท่านว่าปลายเดือน ท่านต้องไปประชุมที่ UN นะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสิทธิมนุษยชน การนี้นะครับที่จะ ยกคดีนี่นะครับ จากศาลทหารไปศาลพลเรือนนั้น ท่านควรที่ทำอย่าง ตรงไปตรงมานะครับทำเพื่อความยุติธรรม แต่ว่าเพียงแค่ว่าเนี่ยนะครับคดีมันหมดเกลี้ยงแล้วนะครับ คนที่ไม่เห็นด้วยกับท่านก็อยู่ในศาลทหารหมดแล้ว ไม่เหลือใครแล้วจะขึ้นศาลทหาร ยกเว้นพวกท่าน นะครับคือพวกเห็นต่างเนี่ยครับท่านเอาไปเกลี้ยงแล้ว นะครับไม่เหลือใครยกเว้นแต่พวกท่านเท่านั้นเอง นะครับเพราะฉะนั้น การยกเลิกคำสั่งอันเนี้ย มันไม่ได้มีความสง่างามมันไม่ได้สะท้อนถึงการใจกว้างอะไร และมีหนำซ้ำเนี่ยครับยังทิ้งติ่งเอาไว้อีกว่าจะกลับมาใช้อีกได้ทุกเมื่อ มันยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ ไม่มีความจำเป็นจะต้องมาพูดอะไรเลย นะครับเพราะมาตรา 44 เนี่ยนะครับก็ยิ่งกว่า 7-Eleven อยู่แล้ว 24 ชั่วโมงกันอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าท่านจะต้องการความยอมรับนับถือจากองค์กรนานาชาติซึ่งเขาเองก็ทักท้วงกันโดยพลัน นะครับว่าควรจะยกเลิกกันทั้งหมดนะครับเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมตามปกติ หรือเนี่ยนะครับ คดีที่เป็นความเห็นที่แตกต่างทางการเมืองกับผู้มีอำนาจนะครับแต่ละเรื่องราวหลายคดีมันฟังไม่ขึ้นทั้งนั้น นะครับมันไม่ควรที่จะเป็นคดีแต่ปั่นจนกระทั่งเป็นคดีขึ้นมานั่น มันควรที่จะยกเลิกกันไปได้แล้ว แต่ทั้งหมดทั้งปวงนั่นเนี่ยนะครับ ก็อยู่ที่ท่านเอง นะครับว่าท่านต้องการจะทำเพียงแค่ อธิบายกับสหประชาชาติว่าบัดนี้ เราเป็นประชาธิปไตยและท่านก็บอกว่าท่านติดอย่างเดียว คือไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเท่านั้นเองต่างชาติให้การยอมรับ แต่ทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับการที่ต่างชาติจะยอมรับหรือไม่นั้นเนี่ย ผมเชื่อว่ามันพิสูจน์ซึ่งความจริงใจ ต้องยอมรับว่าต่างชาติเขาไม่ได้โง่ถึงขนาดที่ไม่ได้รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นในประเทศไทย ต่างฝ่ายต่างรู้กันหมดแล้วครับเหมือนเรารู้ชาติอื่นชาติอื่นเขาก็รู้เรานะครับไม่ได้มีความลับใดๆในโลกสื่อสารไร้พรมแดน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคำสั่งดังกล่าวเนี่ย มันไม่ได้เกิดประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น เพราะคนที่มีความเห็นต่างท่านอยู่ในศาลทหารกันครบถ้วนหมดแล้ว ถ้าจะเหลืออยู่บ้างก็เป็นพวกท่านเท่านั้น นะครับเพราะฉะนั้นมันจึงไม่มีความหมายใดๆประเด็นต่อมาครับประเด็นที่3จับตาผู้ตรวจการแผ่นดินปปช.เกมเซตซีโร่ กกต.เมื่อวานนี้ครับ เลขาธิการสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยนะครับได้แถลงกรณีประธานสภาพัฒนาการเมือง อาจารย์ธีรพัฒน์เสรีรังสรรค์ยื่นเรื่องต่อผู้ตรวจการแผ่นดินให้ตรวจสอบ นายธีรวัฒน์ธีระโรจนวิทย์เนี่ยนะครับกกต.ด้านกิจการพรรคการเมืองและการออกเสียงประชามติ กรณีการใช้ตำแหน่งหน้าที่เรียกรับผลประโยชน์ขณะดำรงตำแหน่งผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์เข้าข่ายขัดจริยธรรมอย่างร้ายแรง ทางผู้ตรวจการเนี่ยนะครับในส่วนของการทุจริตในหน้าที่ นะครับได้ยุติการสอบแล้วนะครับเพราะว่าปปช.ได้รับเรื่องไปแล้ว ส่วนเรื่องจริยธรรมก็เดินหน้าสอบต่อไปคาดรู้ผลสัปดาห์นี้ นี่ก็คือเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างที่ผมบอกนะครับว่าความวุ่นวายในคณะกรรมการการเลือกตั้ง ซึ่งสร้างดาวกันคนละดวง บางคนก็สร้างดาวสองดวง หรือว่าเป็นสำนวน ทางการเมืองเขาเรียกว่าถางป่ามาเจอกันนั่น ซึ่งก็ได้พิสูจน์ชัดเลยนะครับว่าเรื่องที่เป็นภาระหน้าที่ คนไทยก็แทบจะมีความสิ้นหวัง และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า งานที่เป็นภาระหลักคือการจัดการการเลือกตั้งก็เป็นความล้มเหลว การทำประชามติเนี่ยนะครับการนับคะแนนก็สร้างวิกฤตศรัทธาอย่างรุนแรง มีหนำซ้ำยังมีความขัดแย้งกันอีกเรื่องวาระดำรงตำแหน่งของประธาน นี่ไม่นับเนี่ยนะครับการ ร้องเรียนของเจ้าหน้าที่กกต.เนี่ยนะครับเรื่องการใช้งบประมาณก่อนหน้านี้มากมาย พูดง่ายๆผมเชื่อว่านอกจากประชาชนจะปวดหัวกับกกต.ชุดนี้แล้ว ผมเชื่อว่าคสช.ก็คงเวียนหัวไม่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นที่ตั้งต้นเนี่ยนะครับ หลากหลายเรื่องราวผมยกตัวอย่าง เรื่องเลือกตั้งเป็นโมฆะครั้งที่ผ่านมาเนี่ยตั้งต้นโดยนายพรเพชรวิชิตชลชัยในขณะเป็นผู้ตรวจการแผ่นดิน หลายเรื่องครับได้ตั้งต้นที่ผู้ตรวจการแผ่นดิน และเป้าหมายเนี่ยนะครับก็เกลี้ยง นะครับพูดง่ายๆว่า set zero กัน แทบทุกเรื่องท่านลองไปรื้อฟื้นเรื่องราวต่างๆดูนะครับ เพราะฉะนั้นทันทีที่เรื่อง การทุจริตในหน้าที่ส่งให้ปปช.เรื่องจริยธรรมนั้นนะครับทางผู้ตรวจการแผ่นดินตรวจกันต่อนั้น ผมเชื่อว่านี่จะเป็นชนวน นะครับสู่การกวาดทีเดียว เชื่อว่าจะเป็นสึนามินะครับหน่วยงานแรกที่เจอ ก็คือกกต.นะครับซึ่งไม่มีความเป็นเอกภาพ จะต้องมีชุดใหม่เข้ามาแทนที่พวกท่าน นะครับผมเองก็คาดการณ์พยากรณ์ทางการเมืองเพราะผมเองเห็นการเริ่มต้นของผู้ตรวจการแผ่นดินหลายเรื่อง มันมีปลายทางเช่นนั้น แต่นี่ก็เป็นเรื่องของกฎแห่งกรรม นะครับเกิดแก่เจ็บตาย นะครับนอกจากบุคคลแล้วก็เป็นเรื่องขององค์กร นะครับตำแหน่งหน้าที่แห่งหนต่างๆดังนั้นครับ สิ่งที่กกต.เนี่ยนะครับที่จะพลิกฟื้นความศรัทธาให้เกิดขึ้นกับประชาชนได้ ท่านลองนำข้อเสนอเนี่ยนะครับไม่ว่ากฎหมายลูกนะครับหรือการวางแผนที่จะจัดการการเลือกตั้งในอนาคต ให้เป็นมาตรฐานแห่งความดีแห่งความเป็นประชาธิปไตย แห่งความเป็นที่พึ่งที่หวัง นะครับไม่ว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับตัวท่านจะเป็นอย่างไรนั้น ผมเชื่อว่าท่านจะได้รับเสียงปรบมือส่งท้าย นะครับในกรณีว่าท่านต้องมีอันเป็นไป แต่ถ้าไม่มีอันเป็นไปนั่น ก็จะใช้โอกาสนี้ในการกู้วิกฤตศรัทธาที่เกิดขึ้นและเกิดขึ้นอย่างมากจริงๆนะครับเพราะฉะนั้น ผมเชื่อว่ากกต.เอง น่าจะเสียวสันหลังมากที่สุด เพราะว่าพรรคการเมืองนั้นผมเองเนี่ยนะครับความที่ว่าเมื่อประกาศไม่ลงรับสมัครรับเลือกตั้งแล้ว ก็มองเห็นสภาพการกันทั้งหมด ผมว่าเป็นเวลาที่ดีนะครับ คือถ้าเรามองพ้นนะครับความรู้สึกส่วนตัวออกกันมานั้น ผมเชื่อว่าเนี่ยนะครับการเดินเข้าสู่ประชาธิปไตยที่แท้จริง ให้วางเป้าหมายเพื่อชาติบ้านเมืองมากกว่าเรื่องของส่วนตัวเราจะได้มองเห็นมุมที่กว้างกว่านะครับและคิดว่าการแก้ไขปัญหาของประเทศในระยะยาวจะได้บังเกิดในวันเวลาที่เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง พบกับ Facebook Live ต่อในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้สวัสดีครับ